เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะจันค่ะได้ไพ่ Temperance นะคะก็ถือว่า พูดเรื่องความรักก่อนแล้วกันเนาะความรักก็ถือว่าช่วงนี้นะคะจากกันที่มี ปัญหากันอยู่สำหรับคนที่มีเรื่องเข้าใจผิดหรือมีปัญหากันนะคะอาจจะต่างคนต่างแยกย้ายกันหรือคาราคาซังกันอยู่นะคะจากนี้ไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะอาจจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะหรือมีข้อตกลงที่อาจจะทำให้เราสบายใจขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะอาจจะ จบด้วยดีหรือมิเช่นนั้นนะคะก็มีข้อตกลงมีการคบหากันในแบบที่เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอย่างนี้นะคะมันไม่ได้มีผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามาหมดแล้วไม่ได้มีปัญหาที่หนักอกแล้วนะคะจากนี้ไปนะคะเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับความรักนะคะสำหรับคนที่ห่างกันอาจจะหวนกลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะอาจจะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้พบปะใครหรือยัง อยากที่จะอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะยังไม่ได้มีอะไรที่รีบเร่งเกี่ยวกับความรักหรืออยากจะรีบเร่งที่จะมีความรักเท่าไหร่นะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ๆนะคะมีคนเข้ามาในแบบที่มีความชัดเจนในการคบหานะคะอาจจะ ถูกใจเราหรือไม่ถูกใจมาอยู่ที่เจ้าชะตานะคะว่าจะคบหาไหมนะคะอาจจะคบหากันเป็นเพื่อนฝูงก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาเอาเป็นแฟนนะคะก็ถือว่าความรักก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะสำหรับเรื่องการงานนะคะการงานไม่ว่าอาชีพใดช่วงนี้นะคะอาจจะบางคนอาจจะ เปลี่ยนงานใหม่นะคะเพิ่งจะเริ่มงานใหม่ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะบางคนว่างงานก็อาจจะได้ทำงานทำ นะคะหรือรับราชการก็อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างนี้นะคะหรือบางคนอาจจะย้ายบ้านนะคะช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะในชีวิตอาจจะโยกย้ายสถานที่ประกอบการนะคะคนที่ทำธุรกิจค้าขายอย่างนี้นะคะอาจจะย้ายที่ทำงานย้ายสถานประกอบการหรือบางคนสร้างโรงงานใหม่ก็อาจจะย้ายไปอยู่โรงงานใหม่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะคะ จากนี้ไปนะคะหลังจากที่มีปัญหาอุปสรรคมามากมายแต่จากนี้ไพ่ Temperance ขึ้นนะคะก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะถามเรื่องโชคลาภการเงินนะคะถือว่าจากนี้ไปนะคะการเงินการทองหรือค้าขายก็จะได้กำไรนะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะการเงินก็จะดีขึ้นเป็นลำดับนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะบางคนอาจ จะจบการศึกษาตามเกณฑ์นะคะหรือ การเรียนผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีมากนะคะจากการที่เราเหน็ดเหนื่อยนะคะที่ผ่านมาอาจจะการเรียนยังไม่ดีเท่าที่ควรพอเราปรับตัวนะคะถือว่าการเรียนเป็นไปด้วยดีนะคะบางคนจบการศึกษาก็อาจจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะได้ไพ่จัสติสนะคะถือว่าช่วงนี้นะคะความรักอาจจะมีปัญหาอุปสรรคที่จะต้องพูดคุย ทำความเข้าใจกันนะคะก็ถือว่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะช่วงนี้ก็คุยกันด้วยเหตุผลอาจจะมีสติมากขึ้นในการพูดคุยนะคะหลังจากการที่ทะเลาะวิวาทกันนะคะหรือบางคนก็อาจจะเอาแต่งานนะคะบ้างานไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรักนะคะก็ปรับตัวนิดนึงนะคะให้ความสำคัญกับความรักนิดนึงนะคะอาจจะปล่อยให้คนรักของเราเหงาเกินไปหรืออาจจะมีเรื่องเวลาคุยกันนะคะต่างคนต่างเหนื่อยงานก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแต่จากนี้ไปนะคะก็จะมีอะไรที่มีข้อตกลงกันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีการ จัดสรรเวลานะคะให้เวลาซึ่งกันและกันมันก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้อาจจะกำลังวุ่นวายเกี่ยวกับงานการนะคะยังไม่ได้เหมาะที่จะคบหาใครอย่างนี้นะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความรักเหมือนไม่ได้รีบนะคะอยากจะเจอคนที่ใช่จริงๆถึงอยากจะคบอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะพูดคุยทำข้อตกลงหรือง้องอนกันนะคะซึ่งก็สำเร็จนะคะอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะมีปัญหากันเยอะก็อาจจะง้อหนักมากอย่างนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้ถือว่าการงานก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมากนะคะอาจจะบางคนทำธุรกิจค้าขายอาจจะต้องมีเอกสารสัญญาที่ทำกับคู่ค้าคู่สัญญาเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังในเรื่องของเอกสารนะคะไพ่จัสติกหรือไพ่ตาช่างนี้นะคะก็คือหมายถึงว่าเวลาจะเซ็นสัญญาหรือทำอะไรหรือพูดคุยกันจะต้องมี เอกสารชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะอย่าพูดคุยด้วยปากเปล่านะคะเพราะว่าการตกลงเจรจามันก็จะเป็นไปในทางที่วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างนะคะเพราะฉะนั้นต้องให้ระวังเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงกันให้ดีๆนะคะบางคนก็อาจจะเซ็นสัญญาทำงานนะคะบางคนว่างงานก็อาจจะได้ทำงานทำแล้วอาจจะต้องดูเรื่องสัญญาหรือข้อตกลงกันนิดนึงนะคะบางคนก็อาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะอาจจะต้องสะสางงานเก่าให้เสร็จนะคะเพื่อที่จะย้ายไปรับตำแหน่งใหม่อย่างเงี้ยนะคะไปทำที่ใหม่ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะเพียงแต่ยุ่งยุ่งนิดนึงช่วงนี้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะถือว่าการโชคลาภก็ได้จากการงานมากกว่าจากความสามารถของเรานะคะเหมือนคนทำธุรกิจค้าขายอย่างนี้นะคะก็จะมีหัวการค้ามีไอเดียมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้มาจากความสามารถของเราล้วนๆนะคะไม่ได้จากการเสี่ยงนะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะถือว่าน้องๆให้ความสนใจกับการเรียนพอสมควรนะคะเพราะว่ามันอาจจะเรียนยากนิดนึงแต่ยังไงก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะคนจะจบการศึกษาก็จบตามเกณฑ์แน่นอนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ The Death นะคะ The Death อย่าเพิ่งตกใจนะคะไม่ได้ตายนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะอาจจะบางคนอาจจะมีแผนในเรื่องของโปรเจกต์นะคะหรือการงานอย่างนี้นะคะมีเรื่องแผนในเรื่องโปรเจกต์การงานอาจจะ ยกโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมานะคะอยู่ๆก็ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องยกเลิกโปรเจกต์หนึ่งนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นกับโปรเจกต์ใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานเพื่อที่จะเริ่มงานใหม่หรือบางคนอาจจะ ทำงานอยู่ดีๆนะคะสอบเข้าราชการได้ก็ต้องลาออกจากงานเพื่อไปรับราชการอย่างนี้นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ยกเลิกจากอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่คุ้นเคยนะคะแต่ก็เป็นไปในทางที่ดีแรกๆอาจจะมีอุปสรรคนะคะ The Death อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงในการที่เราจะต้องปรับตัวนะคะแต่พอเราปรับตัวได้แล้วสักเดือน2เดือนอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีบางคนอาจจะโยกย้าย ที่ทำงานนะคะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะบางคนอาจจะทำธุรกิจค้าขายอีกอย่างนึงนะคะอยู่ๆก็เปลี่ยนแนวเลยนะคะไปค้าขายอีกอย่างนึงซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนแต่ก็มีความสำเร็จด้วยดีนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะดูแล้ว ได้จากความสามารถของเรานะคะโชคลาภจากการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีที่ดูท้าทายกว่าแล้วมีความมั่นคงมากกว่าอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะการเรียนก็ถือว่าบางคนใกล้จบการศึกษาแล้วก็จะจบสมหวังแน่นอนการเรียนอาจจะยากนิดนึงห้ามประมาทอย่างนี้นะคะก็ถือว่าพอเรามุ่งมั่นตั้งใจก็จะได้ ผลการเรียนที่ดีนะคะหรือบางคนจบพับนะคะจบการศึกษาพับก็น้องก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักนะคะอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันหนักนะคะมีเรื่องที่จะต้องแยกย้ายกันแยกทางกันอย่างนี้นะคะก็ถือว่า บางคนก็ถ้าพูดคุยเจรจากันนะคะก็ถือว่าจบกันด้วยดีนะคะอาจจะมีการที่จะต้องแยกย้ายไปเพื่อที่จะเริ่มต้นคบคนใหม่ๆหรือจะได้เจอคู่ใหม่ๆที่ดีกว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะบางทีการเป็นเพื่อนกันก็อาจจะดีกว่าการเป็นคู่กันอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่คิดว่าเลิกลากันแน่นอนแล้วเลิกกันมานานแล้วแต่อยู่ๆก็หวนกลับมาคบหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางคนก็อาจจะปัดฝุ่นนะคะ ย้อนธุรกิจนิดนึงนะคะปัดฝุ่นในเรื่องของธุรกิจเก่าๆนะคะที่เราเหมือนยกเลิกกัน ค้าขายธุรกิจนี้ไปแล้วอยู่ๆก็อาจจะปัดฝุ่นกลับมาทำธุรกิจ เก่าในแบบที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่นะคะมีการรีโนเวทใหม่อย่างนี้นะคะที่ดีขึ้นนะคะเช่นว่าบางคนอาจจะเลิกลากับแฟนอย่างเงี้ยนะคะสำหรับความรักเลิกลากันไปนานอยู่ๆก็หวนกลับมาคบหากันในแบบที่มีการปรับเนื้อปรับตัวนะคะมีการที่เหมือนมันพูดง่ายๆต่างคนต่างคิดถึงกันอยู่แล้วนะคะก็หวนกลับมาคบหากันอย่างนี้นะคะหรือบางคนที่เป็นโสดนะคะอาจจะครองตัวเป็นโสดเลย happy กับชีวิตนี้กับความโสดนะคะก็อาจจะไม่ได้มองใครไม่ได้มองหาใครนะคะบางคนอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเลยก็ได้นะคะ มันมีอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะสำหรับ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะจากแย่ก็แย่สุดก็เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะ คบคนที่มีอายุมากกว่าเราเยอะอย่างนี้นะคะรุ่นพ่ออย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่ามันไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะก้าวออกมาไหมเริ่มต้นใหม่ไหมกล้าเริ่มต้นใหม่ไหมอย่างนี้นะคะพอเริ่มต้นแล้วมันก็จะดีแน่นอนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะก็ถือว่า มีโชคลาภในทุกๆเรื่องเลยนะคะอาจจะทั้งเรื่องการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักด้วยนะคะถือว่าเอาเรื่องความรักก่อนแล้วกันนะคะความรักก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนที่คบหากันก็ถือว่ามีการพัฒนาจนถึงขั้นที่จะลงเอยใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้แต่งงานแต่งการหรือเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับคนโสดคุณก็จะพบเจอคู่แท้แล้วนะคะเป็นคู่ที่คุณอาจจะถูกอกถูกใจเป็นตามสเปคของคุณนะคะเพราะคุณเองก็มีสเปคสูงนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคลาคาซังกันอยู่นะคะเลิกลากันหรือห่างกันนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะกลับมาง้องอนคืนดีกันนะคะคือกลับมาคบหากันด้วยดีนะคะมีการปรับตัวทั้งสองฝ่ายนะคะสำหรับเรื่องการงานช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะค้าขายทำธุรกิจอะไรนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กอบโกยเงินทองนะคะเงินทองไหลมาเทมาลงทุนอะไรไปก็ขายดิบขายดีอย่างนี้นะคะทำธุรกิจงานบริการก็ถือว่าคนมาใช้บริการเราเยอะอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีคนทำงานประจำหรือรับราชการรวมทั้งคนว่างงานก็จะได้งานนะคะหรือคนอิสระก็จะมีอาชีพอิสระก็จะมีคนมาว่าจ้างงานเราอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ถามเรื่องโชคลาภนะคะก็ถือว่าโชคลาภก็ได้จากการเสี่ยงโชคด้วยได้จากการงานด้วยนะคะได้จากการทำมาค้าขายด้วยทำ ค้าขายไปก็ได้กำไรกลับมาอย่างนี้นะคะต่อยอดไปได้เรื่อยๆขยับขยายกิจการอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆที่ เป็นนักศึกษานะคะผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าออกมาดีเยี่ยมคนจะจบการศึกษาคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะอาจจะได้เกียรตินิยมด้วยแล้วแถมสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้ด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่ The Star นะคะก็ถือว่า The Star คิดหวังอะไรก็สมปรารถนาโดยเฉพาะความรักนะคะก็ถือว่า คุณบางคนอาจจะแอบปลื้มใครแอบชอบใครอยู่นะคะก็ถือว่าจะได้พูดคุยหรือคบหากันแน่นอนนะคะหรือบางคนก็อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนกันคบหากันมายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้นะคะความรักก็ถือว่าสุขสมหวังดีนะคะไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีผ่านพ้นอุปสรรคมาแล้วนะคะสำหรับคนโสดก็จะได้ พบเจอคู่แท้ในแบบที่เราถูกอกถูกใจนะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาคาราคาซังรอแฟนเก่ากลับมาอย่างนี้นะคะกลับมาคบหากันก็กลับมาแน่นอนนะคะในเวลาที่ใช่นะคะเดี๋ยวก็เราง้อมานานแล้วเดี๋ยวก็กลับมาแน่นอนนะคะสมปรารถนาขอให้เรารอเขาจริงๆนะคะสำหรับในเรื่องของการงานก็ถือว่าการงานประสบความสำเร็จไม่ว่าจะรับราชการงานประจำก็ถือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนนะคะคนว่างงานก็จะได้งานทำนะคะสำหรับคนทำมาค้าขายก็ถือว่า มีความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจค้าขายนะคะ ได้เงินทองไหลมาเทมาจากการทำธุรกิจนะคะลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมามาขยับขยายกิจการเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีถามเรื่องโชคลาภนะคะก็ถือว่าคุณมีความสำเร็จในเรื่องโชคลาภแน่นอนอาจจะได้โชคจากการเสี่ยงนะคะได้โชคจากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์หรือขายทรัพย์สินมรดกของคุณได้เอาเงินมาต่อยอดได้นะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาถือว่าผลการเรียนก็ถือว่าออกมาดีนะคะถึง น้องอาจจะมีเกณฑ์ที่ น้องเป็นคนที่เรื่อยๆอาจจะขี้เกียจนิดนึงนะคะช่วงนี้เบื่อๆนายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับการเรียนแต่ห้ามประมาทนะคะถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจคุณเป็นคนหัวดีอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะขี้เกียจนิดนึงนะคะมุ่งมั่นตั้งใจผลการเรียนผลการสอบออกมาดีเยี่ยมแน่นอนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่ฤาษีไพ่ Hermit นะคะช่วงนี้อาจจะ บางคนความรักนะคะพูดถึงความรักก่อนก็ถือว่าอาจจะคบหากับคนต่างชาตินะคะหรืออาจจะห่างกันอยู่คนละประเทศมันในช่วงโควิดอาจจะห่างกันนิดนึงนะคะอาจจะเหงาเหงานิดนึงช่วงนี้หรือบางคนต่างฝ่ายต่างปล่อยทิ้งซึ่งกันและกันให้อยู่เนิ่นนานอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะความรักของคุณนะคะคบหากันมายาวนานจนเป็น คุ้นชินนะคะไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณจะต้องให้ความสำคัญกับความรักนิดนึงนะคะหรืออาจจะต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะไม่ได้สนใจอะไรต่างคนต่างทำงานนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องดูแลซึ่งกันและกันบ้างนะคะในเรื่องจิตใจนะคะถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันอาจจะต้องพูดคุยกันให้มากขึ้นนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็ถือว่าครองตัวเป็นโสดมานานอาจจะหวงชีวิตโสดนะคะถ้าไม่เจอคนที่ใช่ก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากนะคะหรือบางคน แย่สุดก็อาจจะเลิกลากับแฟนนะคะทนมานานแล้วอาจจะเลิกลากันก็อาจจะโล่งก็ได้นะคะ คบหากันเป็นเพื่อนหรือไม่งั้นก็หันหลังให้กันเลยก็ได้นะคะแบบนี้นะคะก็ถือว่า มันจบกันแบบเงียบๆแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะคะเป็นไปตามธรรมชาติเองนะคะหรือบางคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่ห่างกันนะคะก็อาจจะหวนกลับมาคบหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะ มีการง้อกันนะคะกลับมาคบกันแน่นอนนะคะไม่ได้มีอะไรนะคะปัญหาอุปสรรคมันก็ผ่านพ้นไปแล้วอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะเข้าใจกันมากขึ้นก็ได้นะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้การงานก็ถือว่าเรื่อยๆนะคะบางคนอาจจะรับราชการก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะอาจจะมีสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นนักวิชาการหรืออะไรต่างๆนะคะเป็นลักษณะของการทำงานก็เป็นการทำงานที่เหมือนใช้ skill แต่ละด้านไปอย่างนี้นะคะคนทำงานประจำก็อาจจะมีเกณฑ์จะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะหรือบางคนทำธุรกิจนะคะก็นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะหรือส่งออกสินค้าของเราไปขายต่างประเทศนะคะมีการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะคะหรือบางคนว่างงานนะคะก็อาจจะได้งานบริษัทต่างชาติหรือรอคอยที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่สามารถที่จะเดินทางได้แล้วอาจจะโดนกักตัวนิดนึงนะคะ สำหรับคนทำงานอิสระนะคะก็จะมีคนมาว่าจ้างคุณในโลกออนไลน์นะคะให้เราได้ทำงานอาจจะมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์นะคะมีคนมาว่าจ้างหรือเป็นอะไรที่ ทำให้ ได้เงินได้ทองจากการที่เรามีชื่อเสียงอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนทำมาค้าขายก็อย่างที่บอกนะคะก็ถือว่า ทำมาค้าขายกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะนำเข้าสินค้าหรือส่งออกต่างประเทศนะคะถือว่าคุณอาจจะต้องทำการตลาดในโลกออนไลน์นิดนึงนะคะเป็นที่รู้จักอย่างนี้นะคะก็จะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะสำหรับโชคลาภการเงินนะคะก็ได้จากการงานมากกว่านะคะไม่ได้เน้นการเสี่ยงนะคะถ้าเสี่ยงโชคอาจจะอยู่ๆฟุกๆนะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ช่วยเหลือให้ได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเรียนเลยไพ่ฤาษีนะคะหรือไพ่ Hermit หรือไพ่ฤาษีนี้นะคะก็คือน้องเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมรวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบตามเกณฑ์แน่นอนนะคะแล้วก็เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะคน Hermit คนฤาษีนี้จะเรียนได้ถึงระดับด็อกเตอร์เลยนะคะเป็นคนที่มี skill ในเรื่องของการเรียนโดยเฉพาะเลยนะคะเรียนเก่งนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่ High Priestess นะคะก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะพูดในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักเช่นว่า มีบุคคลที่3เข้ามาในเรื่อง ในความรักของเรานะคะหรือบางคนอาจจะคบหากันอยู่ดีๆนะคะอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็คิดว่าจะเคลียร์ปัญหาเก่าๆจบแล้วนะคะดันเป็นว่าคนเก่าของเขาหรือของเรานะคะหวนกลับมานะคะทำให้ปัญหาความรักของเรามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะอาจจะคาราคาซังอยู่นะคะมันยังจัดสรรปัญหาไม่ได้นะคะหรือบางคนอาจจะคบกันอยู่ดีๆนะคะก็มารู้ทีหลังว่าเขามีใครอยู่แล้วนะคะหรือความรักของเราเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้เป็นรักแบบลับๆอย่างนี้นะคะเปิดเผยกับใครไม่ได้อาจจะเป็นบ้านที่2บ้านที่3อย่างนี้นะคะก็แล้วแต่เจ้าชะตาว่ามีข้อตกลงกันยังไงนะคะสำหรับเรื่องคนโสดนะคะถามว่าจะเจอคู่แท้ไหมยังนะคะยังไม่ได้เจอคู่แท้คนที่เข้ามาก็ล้วนแต่มีเจ้าของแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มอะไรเขามากมายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะ ตกเป็นบุคคลที่2ที่3ของเขานะคะ สำหรับ คนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักต้องใช้เวลาในการง้องอนหรือเข้าอกเข้าใจกัน หรือให้เขาเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ถึงค่อยกลับมาคบหากันนะคะ ถ้าเคลียร์ตัวเองไม่ได้กลับมาก็ต้องไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอจังหวะนิดนึงอย่าเพิ่งไปรีบเร่งนะคะ ให้เวลาทั้งเขาด้วยเราด้วยนะคะ ถามใจตัวเองดีๆนะคะแล้วค่อยตัดสินใจในเรื่องของความรักมีสติในการตัดสินใจนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะ เหนื่อยหนักกับงานงานอาจจะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานก็อาจจะมีปัญหานะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราระงับอารมณ์นิดนึงนะคะปล่อยวางนิดนึงอะไรจะเกิดก็ช่างมันนะคะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะคะ อาชีพอิสระรับราชการหรืองานประจำนะคะ คนว่างงานก็ยังได้ อาจจะได้งานที่เรายังไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ที่เจ้าชะตาว่าจะเลือกไหมนะคะ บางคนทำธุรกิจค้าขายอาจจะมีปัญหากับคู่ค้าคู่สัญญานะคะ หรือบริวารคนใต้บังคับบัญชานะคะทำให้เราปวดหัวปวดกระบาลอย่างเงี้ยนะคะทำให้มีเรื่องจุกจิกวุ่นวายนะคะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในหมู่ของบริวารของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมดีๆนะคะ ให้อยู่ในกฎในระเบียบนะคะ บางทีก็อาจจะขี้เกียจเราอาจจะต้อง ดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะคะ เพื่อที่งานเราจะไหลโฟไปได้นะคะ ธุรกิจการค้าก็เช่นกันนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะภาวะเศรษฐกิจดาวลงนะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณค้าขายไม่ได้นะคะ คุณยังค้าขายได้ อาจจะเจอ ลูกค้างี่เง่านะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องอดทนเพื่อ service mind เนาะคล้ายๆกับว่าเราจะต้องอดทนเพื่อให้ ธุรกิจของเราไปต่อได้นะคะ มันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ สักเดือน 2 เดือนเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะใจเย็นๆนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะ เรายังไม่มีโชคในการเสี่ยงนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้อาจจะเรียนหนักนิดนึงนะคะ เรียนหนักจนน้องท้อแล้วก็เบื่อหน่ายนะคะ ไม่อยากจะเรียนเลยหรือไม่อยากจะลุกไปเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ก็สู้นิดนึงนะคะ อย่าท้อถอยนะคะ ก็ ทำใจให้มันสบายมีสตินะคะ ในการที่จะไปเรียนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจอีกอึดใจเดียวนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ คุณเป็นคนเรียนดีอยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะท้อถอย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ การเรียนก็เลย drop ลงนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ขุนทองอยากให้คุณให้ความสำคัญกับการเรียนมากกว่านะคะ ความรักก็เอาไว้ทีหลังดีกว่านะคะ เพราะเราทำอะไรมันไม่ได้นะคะ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจเอาอนาคตก่อนนะคะ การเรียนยังไงคุณมีวันยังค่ำอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความรักอย่าไปตามอะไรเขามากมายนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในเรื่องของการเงินการงานการเรียนแล้วก็ความรักนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ